มันหยุด
แล้วมันไม่ดู นะเดี๋ยวไปสีบัว
อันเนี้ยจริงปะล่ะ
มันหยุด
หยุดโดย
ไม่มีอะไรกัน
ฮัลโหลจะเข้าไปดูไหม
ดูอีกอะ
ฮัลโหล
เพิ่มยอดวิว
หนึ่งวิวสำหรับบอนะ เจแปนคิดถึงมาก สวยเหมือนดาราเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนน้ำส้มเพื่อนเราด้วยนะ ชื่อเจแปนเนี่ยฮะ แต่เราปักหมุดไว้ให้ เจแปนพิมพ์น้ำส้มมาหน่อยเร็ว และให้ ทุกคนไปอุดหนุนน้ำส้ม มันหยุด Love from Argentina แกงคิดถึง พี่เก้คิดถึงมากไม่ได้เจอเลย ออริยิน อันยองหาเซ ฮัลโหลพี่อ่านบอกพี่พร้อมไลฟ์กับน้องสาวหน่อย พี่พร้อม พี่พร้อม น้องสาวพี่พร้อมไลฟ์เหรอ ฮัลโหล บ้านอินเตอร์เหรอ มันหยุดดิ
มันหยุด
ฉันอะไร
ฉันเดินเงยอะไร
วันนี้มาไม่ดึกจิตัง แก 5 ทุ่มครึ่งก็ดึกแล้ว น้องสาวพี่พร้อมจะร้องไห้แล้วค่ะ ทำไมอ่ะ อันนี้คือพี่วอนะฮะ เห็นปะพี่วอนอนอยู่ เห็นแล้วไหม
เดี๋ยวปั่นยอดวิว
อะไรนะ
ปั่นยอดวิว
หนึ่งวิวอ่ะ เดี๋ยวพี่จะส่งหาบอนะ
เดี๋ยวจะส่งทำไมอยู่ข้างๆไง
ไม่เดี๋ยวพี่จะไปข้างนอกให้ยิน
อ่ะค้างเลย
ขึ้นยัง
ค้าง
มันหยุด ทุกคน มาละ อ่ะ เขาถามหาคุณราชภัฏกัน
อืม
จริง
อ่า
มันหยุด
มันหยุด
ไม่ อ๋อ
แม่สีตางนะ แม่สีตาง แม่สิตังโดนอะไรตอนเนี้ย ฉันโดนอะไร
ฉันเดินงูรัด
เธอสวนกลับประโยคนึง
เออครับ
เอาดิ
<laughs>
ก็คนอะไร
ไม่จบใช่ไหมเนี่ยฮะ
ผมไม่อยู่นี่
อ่ะ บอประโยคของปอดิไอ้ประโยคของพร้อมดิ
มันไม่โกรธหรอกบอกแล้วไง
บอกแล้วไง
มันแค่ห่วง
แล้วดูหน้านางเลย บอกแล้วไง
ไม่โกรธหรอกบอกแล้วไงแค่ห่วงอะ
ขอโทษครับ
กล้าอะไร
ไม่อยู่นี่
ประโยคพี่วีประโยคพี่วีมีปะ
ไอตัวเล็กนะ
ไม่ใช่ประโยคในซีรีส์อะ ประโยคคำฮิตในซีรีส์วอจำได้ไหมที่แบบว่า ติดปาก
ไม่มีเลย
เล่นเนี้ยบไงไม่มีอะไรเลย
อ๋อ มาเหรอ
เร็ววอคิดเร็วหนึ่งประโยค
ฮะ
หนึ่งประโยค
คิดก่อน มันไม่น่าจดจำหรือเปล่า
วีแรงอยู่นะ
ผมเอาเปิดคอมไปผม
ก็มันเหี่ยวนี่
ก็มันหิวดิ
มันหิวนี่ you know ก็มันหิวนี่
ซับโยเฮ
What is so far away
จบอยู่เฮ on so far away ปัง
โคตรเหี้ย What is so far away
ซับโยเฮ
ไม่ซับเลย Sleep here
สลีพีเอลหรอ
Sleep here Stop your head Sleep here.
So okay I want so far away
ปัง ปัง ปัง
โดน
จบอยู่เฮ
I want so far
ปาก
อยากเล่น Mortal Kombat อะ
พี่วอได้เล่นเกม PS4 บ้างปะเหมือนไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ
ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว
เอ้าไม่อยากเล่นเหรอ
อยากเล่นปะอยากเล่นเข้ามาดิ
อยากอยู่แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่น
ไม่มีโอกาสได้เล่น What the fuck What the fuck is shit
น้องมันมัวแต่เล่นแบบ God of War อยู่
เออแต่พอมาเล่นคนเดียวเลยเนาะ
What would you say
เออ
เอาจริง เอาจริงคือตั้งแต่ที่เราออกไปทำงานเนี่ยพร้อมก็คืออยู่ห้องเล่นคนเดียวงงปะ
คือแบบ คือแบบถ้าพี่ให้เงินผม16,000อะผมแบบจะไม่พูดอะไรเลยถ้าแบบไม่เถียงเลยถ้าแบบเล่นคนเดียว
ตอนนี้คุณหมดไปเล่นไปกี่บาทละ ตอนนี้คุ้มยัง
ประมาณ15 บาทแล้วจาก5 บาท
ไม่เหมือนเล่นชั่วโมงในแบบตามตู้อะ
เออแบบเหมือนหยอดตู้เล่นเช่าเป็นชั่วโมงอะ
จริงๆอ่ะหยิ่นอ่ะเขาจะต้องซ้อมบทพิธีกรนะ
ไม่
แต่คือเขาแบบ สภาพ
ไม่เห็นจริงจังเหมือนผมเลย
เออทำไมไม่เห็นจริงจังอ่ะ
นี่ไงก็อยู่นี่ไง
พี่วอรอต่อบทอยู่นะ หลับ
หลับ
มันหลับ
พี่อันซื้อเกมให้หน่อย
พร้อมพอทำผมทรงนี้เหมือนใคร ลุม39ปะ ดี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 ที่บอบอกว่าเช้า
บ้า
ดูดิบอเลโทสเปด เอาทรง
เพราะว่ารัก
เออ
ปล่อยจริง
ฉันก็เลยทุ่มเทหมดใจ
เนี่ย ทำไมพ่อหลับ
ทำไมอ่ะผมอยากเล่นเกมอ่ะซื้อเกมให้ผมเล่นหน่อยดิ อันนี้พูดจริงนะอยากเล่นเกม
วออยากเล่นเกมอะไร น้องจะซื้อเกม
ฮะ
อยากเล่น Mortal Kombat อ่ะ
อยากเล่นเนี่ย
แต่
WWE
เฮ้ยอยากเล่นมวยปั้มเออ
อยาก UFC ไปขอ UFC ได้ปะ ไม่เล่น WWE
วันนี้ไม่มีพลังเหลือแล้วทุกคนต้อง
ทำไมวันนี้พลังทำอะไรหมด
ไม่รู้ว่าพอนอนแล้วมันเพลินมากเลย
บอกทุกคนสิว่าพรุ่งนี้เราไปทำอะไรกัน
ทุกคนพรุ่งนี้ผมจะไปไลฟ์สดเป็นพิธีกรครั้งแรกในชีวิตนะครับ
อุ้ย first แบบ MC ครั้งแรก
จะดูด้วยว่าเป็นไงสภาพตอนเนี้ย
จริง
ง่วงปะ
พี่บอยอยากเล่น UFC อ่ะ
ซื้อดูวะ
ขอตั้งหน่อยดิ
เอาดิ
เอาดิสนุกเหรอ
เข้าไป
ต่อยกันมันเลย
ดูใน YouTube เลย
มันต่อยกันอย่างเดียวเลยเหรอ
UFC PS4
เออต่อยกัน
ใช่มันจะมี
ไม่คือฉันกลัวพวกเธอหัวร้อนแล้วก็ต่อยกันจริง
ไม่ผมถ้าหัวร้อนพวกผมสามคนหัวร้อนจะวิ่งไปต่อยพี่แทน
เนี่ย ก็รู้แล้วป้าใครไม่รักฉัน
อ่ะคิดยาก
เฮ้ยแต่มันน่าสนใจเนี่ย
ฉันโดนงูรัดนะ
ดูดิ UFC UFC ดูดิ
วอจะเล่นไหม จะได้ซื้อ
ใครซื้ออะ
UFC
เอาให้ดูเลย
พี่อ่าน
UFC
เออถ้าดูอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเหมือนกับจริง
มันไม่รู้จักคนไงถ้าเกิดเป็นมวยปั้มเราก็รู้จัก นักมวยปั้ม
อ๋อแบบพวกแบบ Undertaker พวกอะไรเงี้ยเหรอ
เออ จอห์นซีน่าอะไรเงี้ย
UFC
เออว่ะ แต่เดี๋ยวดูมวยปั้มนี้เท่าไหร่ วอแล้ววอจะมาวันไหนเนี่ยที่คอนโดพี่อ่ะ
อ๋อเดี๋ยว น่าจะอีกนานอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ว่างไง
โอ้ WWE แม่ง
เอาจริงไม่เจอวอมากแล้วนะ
1,800เลยอ่ะ
ยินไม่เจอวอมากี่วัน
นานอยู่ ประมาณแบบสองสาม
แล้วเมื่อไหร่จะออกงานคู่กันล่ะ งานคู่ไม่ได้ออกกันเลยนะช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานคู่เลยวอนผู้ใหญ่ใจดีจัดงานคู่ให้พวกเราทั้งคู่นะ
เออ วอแล้ววอไม่เจอน้องนานยังยินอ่ะ
โอ้ยนานจำหน้าไม่ได้แล้วเนี่ย
อืมไม่เจอแป๊บ
นี่ถ้าไม่เห็นหน้าอยู่ในไลฟ์เนี่ยลืมไปแล้ว
เออ เจอกันแต่ใน LIVE IG
อื ฉันโดนงูรัด
เซ็งอยู่นะ
แต่ภาพมันก็ไม่ได้สวยนะ
ระหว่างมวยกับมวยปั้มฉันว่ามวยปั้มดีกว่าวะ WWE อะเท่าไหร่
โอ้ ภาคใหม่ๆมันก็ไม่มีตัวเก่าแล้วมั้ง
วอเท่าไหร่รู้ปะ
เท่าไหร่
ลั่นคุณแหลกปูด แรงพุงอยู่นะ
1,800อ่ะ
1,800อะฉันหลับ
Mortal Kombat Mortal Kombat
อ่ะวอแล้วพรุ่งนี้มีงานวอไปเจอกันที่งานเหรอหรือไง
หืม
ไปเจอกันที่งานเหรอพรุ่งนี้
ใช่
นี่ไง
เออ
เจอกันไม่เจอกันในรอบเดือนเลย
พวก Kombat มันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ
เอาจริงคือแบบมันไม่เจอกันนานแล้วอะ รู้สึกแบบ
อืม
แกฉันกลัวพวกแกลืมหน้ากันอะถ้าไม่เจอกันอะ
อืม เอาไอ้ที่ตัดผมใหม่เนี่ย
เดี๋ยวดิ ผมมันยาวต้องตัดแล้ว
เฮ้ยแต่ก็แบบ
เออ
ฉันบอกแล้วว่าให้รับงานคู่กันบ่อยๆ พอไม่เจอกันก็จะลืมหน้ากันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวจะหันมารับงานคู่เต็มๆนะครับ
วอโอเคไหมต่อไปรับงานคู่อ่ะ
ก็ได้ไม่ได้เจอกันนานไง ก็รับงานคู่บ้าง
อืม จริง ฉันกลัวแบบเดี๋ยวคนอื่นแฟนคลับเขาจะหาว่าแบบเฮ้ยหยิ่นวอร์แบบดังแล้วเกาเหลากันเหรออะไรเงี้ยไม่มีแบบงานไลฟ์สดคู่กันเลยอะไรเงี้ยหายไปเลย
อืม
ฉันกลัวเขาจะแบบอย่างนั้นไง
อืม ง่ายทุกคนเดี๋ยวก็จะช่วย
อืมก็ต้อง
คู่ให้ได้เห็น
น่าจะเป็นงานคู่งานแรกเนาะพวกเนี้ยเนาะ
อืม
ใช่ปะ
ในรอบเดือนเนี้ยเออใช่
เออในรอบเดือน จริงๆพฤษภาคมอ่ะเพิ่งจะได้งานคู่ พรุ่งเนี้ย
อืม
งั้นฝากทุกคนไปติดตามด้วยเนาะ ที่ไหนนะ
มีเดียเลิฟครับครับ
อ่า
มีเดียเลิฟด้วยที่โฟครับครับ
เออ <laughs> เดี๋ยวโดนนะพิธีกรอ่ะ
ผมเป็นพิธีกรที่พูดชื่อรายการผิดมาสองสามรอบ
เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ดีใจอ่ะที่พวกเธอได้เจอกันงานคู่งานแรกแล้วว่า เฮ้ยสักที ฉันโดนอะไรอ่ะวอ
ฉันโดนงูรัด
มันหยุด
ทั้งวัน
อ่ะ
Stop your head I wanna so far away ปัง
Stop your head I wanna so far away ปังแล้วเราพูดพร้อมกันอีก
ปั้งคืออะไรวะ
มันเป็นแบบประโยคสุดท้ายเฉย
มันไม่ใช่ปังมันคือปาก
แบบปากประโยคสุดท้าย
ปาก
เหมือนมันโดนเหมือนโดนทุบอ่ะ
อืม จริงๆต้องบอกว่า ไว้ติดตามนะโปรเจกต์เนี้ยว่าคืออะไรทุกคนจะได้เห็นแน่นอนในเดือนหน้าแต่เรายังไม่บอกเราขออุ๊บไว้ก่อน อ่ะฉันโดนงูรัด
โปรเจกต์ซับยูเฮ
โปรเจกต์ซอฟยูเฮ
ซับยูเฮ
ใช่
วัน so far away
เออแต่พรุ่งนี้เหนือ สิ่งอื่นใดคือหยิ่นกับบอสได้เจองานคู่กันงานแรกในรอบเดือนพฤษภาคม
I wanna so far
ฉันดีใจมาก
พรุ่งนี้วันที่1ปะ
อืม
ฉันน่ะดีใจมากเลย มันหยุดอ่ะ ฉันบอกให้มันหยุด มันหยุด
มีคนหยุดแต่ตอนเนี้ย
มันมีคน
อ่ะฉันรู้แล้วว่าแบบหยิ่นแบบ ไม่ฝึกสคริปต์มัวแต่นอน เพราะว่าหยิ่นโดนงูรัดไง
อยู่ในมูลา
อ่ะโอเคบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ทางเพจ Media Love Club 20
มีเดีย
Media เหรอ
มีเดียเลอ24 คลับครับ
เอออ่ะโอเคบ๊ายบาย งานคู่งานแรกพรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย